ทีมสุดท้ายของวันนี้กันนะคะสำหรับรอบคัดเลือกของการแข่งขันนะคะ World Cosplay Summit นะคะกับทีมพวกฉันคือลูกพญานาหมื่น เชิญค่ะ หนึ่งนาทีเนี่ยแล้วถ้าเป็นตัวแทนอะแล้วญี่ปุ่นต้องพูดคำนี้พวกฉันคือลูกพญานาหมื่น <laughs> จะให้ฉันอยู่เฉยๆหรือ <laughs> ถ้าเซตเสร็จแล้วให้สัญญาณด้วยนะคะเพื่อจะได้ทำการหยุดเวลานะคะ ตอนนี้เวลายังคงเดินอยู่นะคะสำหรับช่วงของการจับเวลาในช่วงการเซตเวทีนะคะ หนึ่งนาทีสำหรับการเซตสองนาทีครึ่งสำหรับการแสดงและหนึ่งนาทีสำหรับการเคลียร์เวทีค่ะ เวลาตรงนี้นะคะเป็นเวลาเดียวกันกับที่การประกวดแบบสากลใช้กันเลยนะคะ ตอนนี้เวลายังคงเดินอยู่นะคะ โอเคค่ะหยุดเวลาค่ะ และถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะคะเพื่อจับเวลาในการแสดงโอเคค่ะพร้อมค่ะ
ฮือสายอีกแล้วลูน่าทำไมถึงไม่ปลุกฉันล่ะ
ฉันน่ะปลุกเธอตั้งแต่เช้าแล้ว Sailor Moon เธอไม่ยอมตื่นเอง สายเลยเห็นไหมสายทุกวัน
โอ้ยอย่าบ่นได้ไหมเล่าฉันก็กำลังรีบอยู่นี่ไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะลูน่าฉันรู้สึกแปลกๆ
Sailor Moon ข้าจะทำให้โลกใบนี้ ตกอยู่ในความมืดตลอดกาล
แย่แล้ว นั่นน่ะมันเสียงของ Queen Beryl Sailor Moon เธอต้องรีบแปลงร่าง
อืมเข้าใจแล้วล่ะ มนต์แห่งผลึกจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง แปลงร่างเสร็จแล้วล่ะรีบไปกันเถอะ
ข้าคือ Queen Beryl ราชินีอาณาจักรแห่งความมืด Dark Kingdom เมื่อผลึกเย็นมายาอยู่ในมือแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งกับพวกมันอีก Sailor Moon ที่แห่งนี้จะเป็นสุสานของเจ้า
ฝันไปเถอะฉันจะจัดการเธอเอง พลังวงแหวนจันทรา
แหม นึกเยอะนักนะหนัง Sailor Moon ฝากไว้ก่อนเถอะ รอบชิงฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
จบเรียบร้อยนะคะ พวกฉันก็ลูกพญานาหมื่นค่ะกับ Sailor Moon หนึ่งนาทีในการเก็บเวทีค่ะ ฉากอลังการมากนะคะ อย่าลืมตรงนั้นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ฮึบหมดหรือยังเอ่ย เรียบร้อยนะคะ หมดเรียบร้อย